ปีร mm ้อยี่ป er> ีอ no ย you know> ู่อยู่ไปเนี่หลานให้ดูหลานเรียนจบอยู่ไปป้านป้าแข่งแรงอ่ะอ่าแล้วไม่คยดูล้วลูกเรือนหลุ่เออเเหมือนการหลู่เียเงยเงยดี๋ยวต่อแจ็คอวยลูกมนถือแล้ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่จูง้หวกมาลไม่เป็ยอ่คนแขแรงๆน่าอยู่กับลูก่า รปเยปเลยรเออจะแลเจอนูันนี้น้อยกี่ข้าวข้าวบไม่ได้ลาดนะกินแล้วไปแล้วเอาเอาแบบไว่ใส่ใจเป่าท่ไมมนเองก็ได้ดีกันถ่ดี ใครเลยวะกดข้าวข้าวมาน้ำเกลยาอยู่วยรอาเลยรมาช่วยขอวไป้่วยกนมากเ้อมือด้วยแรงดเออเจริญให้รับ คนอย่างงูตับตายไม่ต้องมาตาบวมตาเลย่าง่าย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 ออ้่นไม่ได้เลยเล่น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 อยู่เรื่อยหมาเนี่ยมีมุกงมีมุกให้รู้ โอ้ยมันสอหตอนึงลูกอะเอ็้นาๆมือูท้าสงนี่แน่เพงเองเปนเลยเอแดดอ่อนวัดหมูแหวนไปให้โกงเรื่องโอ้ยไปงะไงง่ายๆโตเร็วๆไม่รีบร้างอบาลก